เรื่องทางศัลยกรรมตกแต่ง ที่มีคนถามเยอะคือเรื่องของการแปลงเพศนะครับก็มีทั้งการแปลงเพศจากเพศหญิงเป็นชายเพศชายเป็นหญิงนะครับเป็น the top ของความคาดหวังอะไรเงี้ยแต่ครั้งเดียวค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเลย สวัสดีนะครับ ผมหมอรุ่งกิตนะครับ จากคลินิก Amethyst นะครับ วันนี้หมอจะมาตอบคำถาม ที่ทาง แฟนใน ในเพจถามมานะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับทางเรื่องทางศัลยกรรมตกแต่ง ที่มีคนถามเยอะคือเรื่องของการแปลงเพศนะครับ ก็จริงๆ หมอจะให้ความรู้ว่าจริงการแปลงเพศในเมืองไทยเนี่ยก็มีทั้งการแปลงเพศจากเพศหญิงเป็นชายเพศชายเป็นหญิงนะครับอันนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนทั่วไปก็จะคุ้นเคยกับการแปลงเพศชายเป็นหญิงนะครับอันนี้เราอาจจะมีความรู้หรือว่าเคยได้รับข่าวสารอะไรเงี้ยฮะค่อนข้างจะคุ้นเคย แต่จะการแปลงเพศหญิงเป็นเพศชายเนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นวงแคบหน่อย แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ มีคำถามหลาย ๆ อย่างที่ที่หมอจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ เรามาเริ่มก่อนไม่ว่าการแปลงเพศเนี่ยฮะจริง ๆ ในในทางการแพทย์เนี่ยเมื่อก่อน สมัยก่อนนะแล้วเราคิดว่าลักษณะเนี้ยเป็นความผิดปกติทางจิตใจ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราถือว่า ไม่นะครับมันก็เรียกว่าเป็นลักษณะของความที่ภาวะที่จิตใจกับร่างกายเนี่ยมัน ไม่ไปด้วยกัน เช่น จิตใจอาจเป็นผู้หญิงส่วนร่างกายก็เป็นผู้ชาย หรือว่าคือเพศไม่ตรงระหว่างจิตใจกับร่างกาย การวินิจฉัยชัดเจนเนี่ยอันเนี้ย ปัจจุบันเราใช้การที่คนไข้เนี่ยต้องเข้าไปคุยกับทางจิตแพทย์นะครับ มันจะมี criteria ในการ checklist ว่าเราเข้า criteria ไหม แล้วก็จิตแพทย์เขาก็จะมีหน้าที่ในการที่จะคัดกรอง ในส่วนของภาวะที่ผิดปกติอย่างอื่นทางด้านจิตใจนะอันนี้เมื่อผ่านทางจิตแพทย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้คือพยายามปรับให้จิตใจกลับมาเป็นให้ตรงกับร่างกาย ซึ่งก็เมื่อก่อนเราก็จะใช้ยา ให้ทานให้คนไข้ แล้วก็พยายามให้คำอธิบายเขาเรียกชักจูงให้ให้เขากลับมาเป็นเพศหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ผล ปัจจุบันเราก็ใช้วิธีตรงข้ามคือเราปรับเปลี่ยนตัวร่างกายให้กลับมาตรงกับจิตใจเขาแทน ก็คือก็มีการผ่าตัดที่ทางการแปลงเพศขึ้นมานะครับ การเตรียมตัวเริ่มต้นก็คือก็อย่างที่บอกก็คือต้องไปหาทางจิตแพทย์ก่อน แล้วก็มาคุยกับทางคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับที่รับทำ อ่าคราวนี้เรามามาเรื่องประเด็นที่หมอพูดถึงว่าการแปลงเพศจากหญิงเป็นชายเนี่ยจริงๆมันต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ย การผ่าตัด แปลงเพศหญิงเป็นชายเนี่ย มันยังมีความซับซ้อนอยู่ แล้วก็ในหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราอาจจะเอาไปใช้งานได้จริงไหมมีความเป็นไปได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการใช้ แต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างนี้คือผมเปรียบเทียบให้ง่ายๆอย่างนี้กว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงจากเพศชายเป็นหญิงเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างการผ่าตัดเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์ละ ก็คือด้วยโครงสร้างของเพศหญิงเนี่ยมันไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ ดังนั้นในการการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างจะแบบคือสามารถเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงได้ค่อนข้างเกือบสมบูรณ์ ทั้งความรู้สึกทั้งอะไรอาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่เราพูดกันเล่นๆว่าเรายังไม่ไปไม่ถึงที่ทำให้เขาตั้งท้องเท่านั้นเอง อย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างเหมือนผู้หญิงเลย แต่ขณะที่ถ้าเปลี่ยนผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ยการสร้างโครงสร้างที่เป็นของเพศชายเนี่ยด้วยความที่โครงสร้างของเพศชายที่เป็นอวัยวะเพศเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษคือมันต้องมีการ หดขยาย หรือมีการแข็งตัว ซึ่ง เป็นลักษณะเนื้อเยื่อที่มีลักษณะ พิเศษคือเป็นฟองน้ำเวลามีการแข็งตัวก็มีเลือดเลือดเข้ามาแล้วทำให้มีการแข็งตัว ซึ่งลักษณะนี้การที่เราจะปลูกถ่ายเนื้อเยื่อที่มีลักษณะเหมือนกันเนี่ยทางเดียวที่เป็นไปได้นะครับ แต่ปัจจุบันมันก็ยังไม่ใช่เป็นวิธีนั่นคือการการไปเอาจากศพเลยแต่โดยวิธีการแล้วทางจริยธรรมเราก็ไม่ทำกัน เพราะว่าการที่จะไปเอาเอาปลูกถ่ายอวัยวะเพศของคนอื่นมามาใส่ตัวเองมันตามมาด้วยการที่ต้องกินยากดภูมิ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เนื่องจากมันไม่ได้เป็นภาวะทางที่ว่าถึงแก่ชีวิตอะไร ดังนั้นในการกินยากดภูมินานๆเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้าจะมีโอกาสเป็นไปได้ ซึ่งก็ยากอะฮะยกเว้นว่าเขามีฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะเป็นเพศเดียวกันก็จะทำไม่ได้กัน อันนี้ปัจจุบันเราใช้วิธีแก้ไขยังไงดีกว่า เราใช้ก็คือการปรับเปลี่ยนเนื้อเยื่อ ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อที่มีลักษณะร่างใกล้เคียง แล้วก็ในในในเรื่องของหน้าที่บางอย่างเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์หรือหรือวัสดุเข้าไปเพื่อทำให้มีการเหมือน ก็ส่วนใหญ่คือเวลาผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายเนี่ยบางที เราต้องมีการคุยกับทางศัลยแพทย์เพราะว่าจริงๆมันจะไปขึ้นอยู่กับความคาดหวังของคนไข้ด้วย คนไข้บางคนบอกว่าอยากเป็นผู้ชายคำว่าเป็นผู้ชายเขาอาจจะแค่ต้องการไม่มีหน้าอกไม่ต้องมีประจำเดือน แล้วก็มีกล้ามเนื้อซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนให้อวัยวะเพศเขาเป็นเหมือนผู้ชาย หรือในบางคนอาจจะว่าต้องการแค่ยืนฉี่ เป็นปกติเหมือนผู้ชายนะครับแล้วก็ไม่มีหน้าอกจนถึงในบางคนที่มีความคาดหวังมากจริงๆก็อาจจะถึงว่าอยากให้มีอวัยวะเพศชายที่ชัดเจนเป็นรูปร่างที่เหมือนใกล้เคียงสามารถยืนฉี่ได้ หรือแม้กระทั่งใส่วัสดุบางอย่างเพื่อให้มีการแข็งตัวสามารถมีการ ร่วมเพศได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็น the top ของความคาดหวังอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยในแต่ละความคาดหวังของของคนไข้ที่มาผ่าตัดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราทำคือเราทำให้เท่ากับความคาดหวังเขาเท่าที่เป็นไปได้ครับ อ่ะอันนี้ต้องบอกว่ามันจะแตกต่างจาก การแปลงเพศจากชายเป็นหญิง ชายเป็นหญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะครั้งเดียวค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจากหญิงเป็นชายเนี่ยการผ่าตัดจะแบ่งเป็นผมพอจะบอกคร่าวๆให้มันเป็นแบบ พอพอให้เป็นไอเดียได้คือหนึ่งขั้นตอนแรกคือการตัดหน้าอก อ่า การตัดมดลูก แล้วก็ปิดช่องคลอด นะครับขณะเดียวกันก็ยืดใน step เนี้ยถ้าคนไข้ ได้พูดคุยกับศัลยแพทย์แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะทำปั้นอวัยวะเพศชายขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมคือเราต้องมีการยืดท่อปัสสาวะเขาให้ยาวขึ้นนะครับเพื่อให้สามารถที่มาต่อกับอวัยวะเพศที่เราปั้นขึ้นมาใหม่ใน step เนี้ยก็จะมีการฝังท่อ มีการเลือกเนื้อเยื่อที่จะเอามาปั้นเป็นอวัยวะเพศซึ่งปัจจุบันที่เราใช้หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สามที่ หนึ่งก็คือเนื้อที่ท้องแขนนะครับ อันที่สองก็คือ เนื้อที่หน้าขา ส่วนอันที่สามก็คืออาจจะเป็นเนื้อที่อยู่ข้างลำตัวก็แล้วแต่จริงจริงในแต่ละอันก็จะมีมีคุณสมบัติแตกต่างจริงๆก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าเนื้อท้องแขนในคนเอเชียอาจจะแขนเล็กการปั้นอาจจะได้อวัยวะที่ไม่ไม่ใหญ่มาก แต่ข้อดีก็คือมีเส้นประสาทเยอะ ในเรื่องของการรับความรู้สึกก็อาจจะดีข้อด้อยก็อาจจะเช่นมันอยู่ในตำแหน่งที่ ค่อนข้างเห็นง่ายมันก็จะมีรอยแผลเป็นซึ่งทำให้เป็นลักษณะเป็น character mark สำหรับคนไข้ว่าคนไข้คนนี้เป็นคนที่แปลงเพศในขณะที่ถ้าเกิดว่าใช้เนื้อเยื่อหน้าขาเนี่ย มันก็อยู่ในที่ที่ซ่อนเร้นก็อาจจะจะดูยากก็คือไม่ไม่ไม่มีอะไรที่สไตล์ไว้ให้คนสังเกตว่าคนนี้เป็นคนที่แปลงเพศมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เดียวกันเนื้อเยื่อหน้าขาในเรื่องของเส้นประสาทก็อาจจะด้อยกว่านิดหน่อยแต่ในแง่ของการเทคนิคอาจจะง่ายกว่าเพราะเนื้อเยื่อมันใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เราจะปลูกถ่ายก็อาจจะใช้เทคนิคโดยที่ไม่ต้องต่อเส้นเลือดก็ยังได้ส่วน ในเรื่องของขนาดเนื้อเยื่อหน้าขาก็เยอะกว่าก็อาจจะปั้นขนาดของของอวัยวะเพศได้ค่อนข้างได้ใหญ่กว่าท้องแขนนะครับส่วนเนื้อตรงข้างลำตัวข้อดีก็คือว่ามีกล้ามเนื้อด้วย ในเรื่องของขนาดก็ดีเส้นเลือดที่มาต่อก็ยาวในแง่ของ โอกาสที่มีการรั่วการซึมเนื่องจากมันมีเนื้อเยื่อองค์ประกอบของเนื้อเยื่อเขาที่เป็นกล้ามเนื้อด้วยโอกาสที่จะมีการรั่วหรือการตีบตันก็อาจจะน้อยกว่าอันนี้โดยมันเป็นรายละเอียดฮะต้องต้องมาคุยกันแต่ ยืนยันว่าถ้าความคาดหวังของคนไข้เนี่ย ไม่ได้หยุดอยู่ที่ว่าแค่ ตัดหน้าอกปิดช่องคลอดคือถ้าเกิดความคาดหวังแค่ยืนฉี่เนี่ยผมว่าอาจจะอาจจะแค่ step เดียวอาจจะจบได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นคือคนไข้ต้องการลักษณะของความเป็นผู้ชายแบบปั้นเนื้อเนี่ยไม่ไม่จบใน step เดียวแน่ๆ เวลาในการพักฟื้นก็ค่อนข้างนานนะครับอย่างแต่ว่าใน step แรกอย่างที่ผมบอกเช่นการผ่าตัดหน้าอกปิดช่องคลอดอันนี้ก็อาจจะไม่นานมากนะครับก็อาจจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับส่วนแต่ว่าถ้าเกิดในในกรณีที่มีการปั้นเนื้อเยื่ออะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องมีการเตรียมเนื้อเยื่อก่อนมีการสร้างท่อปัสสาวะในเนื้อเยื่อที่เราจะเอามาปั้นนะครับก็ต้องทิ้งระยะเวลาไปประมาณหกเดือนแล้วก็กลับมาผ่าตัดใหม่ดังนั้นการพักฟื้นหลัง step ที่สองช่วงที่มีการปั้นเนื้อเนี่ยถ้ามีการต่อเส้นเลือดอะไรก็ต้องมีการดูอาจจะมีปัญหาเรื่องการต่อเส้นเลือดไหมซึ่งการพักฟื้นก็อาจจะเป็นเดือนได้เลยครับ ในเรื่องของการแปลงเพศที่จาก หญิงเป็นชายนะครับจริงๆการผ่าตัดเนี่ยในกลุ่มคนที่ทำก็เฉพาะขณะเดียวกันศัลยแพทย์ที่ทำเนี่ยก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยฮะ ในในประเทศไทยก็จะมี หลายๆที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงเรียนแพทย์นะครับหรือว่าในโรงพยาบาลที่ทำเรื่องนี้โดยตรงแต่ก็น้อยมาก มีมีอยู่ไม่กี่ที่โดยข้อสรุปนะครับสำหรับ คนที่สนใจคิดว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องเพศสภาพที่แบบร่างกายไม่ตรงกับจิตใจนะครับผมแนะนำว่าควรจะเข้ามาคุยกับทางศัลยแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆจากที่อย่างที่ผมอธิบายไปคือมันมีความคาดหวังที่หลากหลายนะครับแล้วก็ในแต่ละการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพื่อให้เราเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่คุณหมอก็ทำให้เนี่ย มันตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ไหมนะครับอันนี้เพื่อประโยชน์ของตัวคนไข้เองครับ